สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ช่วงบ่ายๆได้เป็นหมูกระทะครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มหลายอย่างนะครับ ป๊าดพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดคลิปครั้งแรกครับพี่น้อง โอ้ย ขาดโค้กบ่ได้พี่น้อง มากินหมูกระทะ ก็จะเสียงดังแหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มากินอยู่บ้านยายนกข้าวหอมครับ อยู่ติดถนน โอ้ย เกือบลืมครับพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำจิ้มงาครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ หอมๆพี่น้อง หนวดหมึกพี่น้อง คำเดียวบ่หมดพี่น้อง ฮ้อนแฮง 30 กีบ จิ้มฉ่ำๆเลยครับพี่น้อง วุ้นเส้นพี่น้อง โอ้ เป็นตาฮ้อนคักนะ หมึกกรอบพี่น้อง เดี๋ยวข้าวโพดมาแกมพี่น้อง โอ้ สดๆ เลยครับ โอ้ย ปลาพี่น้อง <laughs> ต่อ โอ้ กระเด็นเลยพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเล เอา กินซ้ำอิ่มพี่น้อง ตบท้ายด้วยน้ำโค้ก ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง มันเป็นธรรมชาติครับ กินโค้กบ่เลิกกับแปลกนะครับพี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ หมูกระทะ กินช่วงบ่ายๆ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เข้ากันคักขนาดครับพี่น้อง กินแกล้มกับโค้ก โอ้ย แซ่บคักขนาดครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพบ่มามจังใด กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมาคลิปนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ